สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ เราเปิดไพ่โดยใช้สำรับตรีโลกานะคะ เพราะรู้สึกว่าพลังงานเบื้องบนเนี่ยน่าจะอยากแนะนำหรือว่าอยากจะบ่งบอกอะไรพวกเรานะคะ ในทางดำเนินชีวิตที่กำลังจะมีต่อไปนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านไพ่ให้เพื่อนๆเลยเนาะ ก็ไพ่ที่เปิดได้นะคะ อันนี้เป็นเอ่อ เนวาน่านะคะ เป็นหัวตั้งเนาะ straight คือ enlightenment ตัวนี้ได้เป็นนารายณ์บรรทมสินธุ์นะคะ เป็นหัวกลับนะคะ reverse ได้เป็น loyalty แล้วก็ตัวนี้เป็น Veretra Slaying เป็น หัวตั้งนะคะ เป็น solving นะคะ อันนี้ได้หัวกลับนะคะ เป็นเอ่อ approaching นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ได้วายุนะคะ เป็นตัวเอ่อ invisible support นะคะ ตัวนี้ได้ reverse นะคะ เป็น discovering นะคะ ตัวนี้ได้เป็นเอ่อ reverse เหมือนกัน เป็น tense นะคะ ตัวยามา ตัวนี้ได้กุเประเป็นเอ่อ reverse เป็น treasure นะคะ ส่วนอันนี้ได้มันทสานะคะ เป็นหัวตั้ง ambition นะคะ จากที่ไพ่ที่ หน้าไพ่มาอย่างเงี้ย คือ เออ เรารู้สึกว่าหน้าไพ่โดยรวมอะพลังงานเหมือนอยากจะต่อมาจากคลิปที่แล้วอะที่เป็นของเอ่อพวก soulmate นะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นมาในแง่ของพลังงานที่เบื้องบนอยากจะ support พลังงาน soulmate ที่กำลังดูแลตัวเองนะคะ น่าจะเป็นฝั่งของพวกเราเองอะนะคะ ไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามนะ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกับบอกว่า เอ่อ พลังงานของผู้ที่มาชมคลิปเนี่ยหลายคนเนี่ยจะเป็นพลังงานที่ได้มีการกำลังเข้าสู่กระแสปฏิบัติธรรมะเพื่อเยียวยาตัวเองนะคะ เกิดการตื่นรู้แล้ว เพราะว่าอันเนี้ยเป็น awakening แล้วก็ enlightenment คือเกิดการตื่นรู้ระดับตัวตนระดับหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เลย คล้ายๆกับพลังงานเบื้องบนเนี่ย คือเรารู้สึกว่าพลังงานเบื้องบนเนี่ยท่านอยากจะมาบอกว่าให้ทำการปฏิบัติแล้วก็ฟื้นฟู แล้วก็ ปฏิบัติต่อไปเพื่อการตื่นรู้ที่ยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ ในกรณีที่บางคนอ่ะอาจจะเป็นพลังงานที่เพิ่งบาดเจ็บหรืออะไรมาเนี่ย ให้กลับมาดูมาอยู่ที่พลังงานของตัวเองนะคะ แล้วตัวเองจะได้ ได้รู้ถึงร่องรอยของการแตกแยก โดยเฉพาะถ้าโยงจากคลิปที่แล้วเป็นพลังงาน soulmate เนี่ยก็คือบทเรียนที่คุณได้มาจากการปะทุของพลังงาน soulmate ที่ปะทะกันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้คุณเกิดการ awakening มากขึ้นนะคะ ยังต้องใช้เวลาในการที่จะตื่นรู้จากสิ่งที่คุณได้ผ่านประสบการณ์มาล่าสุดอีก คือคุณยังมีอะไรที่จะต้องเรียนรู้อีกนะคะ จากสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้น และ ระหว่างนี้ก็คือให้ปฏิบัติต่อไปนะคะ เพื่อเพื่อจะได้ ตื่นรู้มากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆ ในกรณีอันเนี้ย ไพ่ใบเนี้ยเรารู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่พักผ่อนของพวกคุณนะคะ แต่ว่า ใบเนี้ยมาใน reverse เนี่ย คือระหว่างที่คุณพักผ่อนเนี่ย อยากให้คุณได้ซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ได้เยียวยาตัวเองไป เพราะการซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองเนี่ยแหละค่ะที่ จะเป็นการที่ เป็นยาที่เยียวยาจิตใจคุณได้อย่างดีที่สุดนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ให้หันกลับเข้ามาหาตัวเองนะ แล้วก็เรียนรู้ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความรู้สึก ผิดชอบชั่วดีที่มันเกิดขึ้น ในเอ่อในสิ่งที่คุณเพิ่งผ่านมา เหตุการณ์ที่คุณเพิ่งผ่านมา ความสัมพันธ์ที่คุณเพิ่งผ่านมา ความเกลียด ความชอบใจไม่ชอบใจ ความยินดี หรือความอคติอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ มันจะทำให้คุณเอ่อได้เข้าใจตัวตัวเองมากขึ้น เข้าใจสภาวะตัวตนของตัวเองมากขึ้นน่ะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใบนี้นะคะ Virata Slaying เป็นเอ่อพระอินทร์ปราบอสูรนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัว Stalking คือ การที่คุณได้ผ่าน ความสัมพันธ์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในแง่คนรัก การงานหรืออะไรก็ตามที่คุณเพิ่งผ่านมาค่ะ คือคุณไปปราบอสูรปราบมารอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคุณไปทำหน้าที่ของการที่ใช้พลังงานดีๆ เอ่อ ให้บทเรียน แล้วก็ เอ่อกำจัดสิ่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะ ในจิตใจหรือว่า เอ่อที่เกิดจากกิเลสในจิตใจของคนพวกนั้นน่ะนะคะ คุณได้ใช้พลังงานดีๆของคุณไปกำราบ เอ่ สิ่งหรือพลังงานไม่ดี ใน ในอารมณ์หรือในจิตใจของผู้คนเหล่านั้นที่คุณไปปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะ คือทำไมเรารู้สึกว่าเราอยากจะอ่านเชิงให้กำลังใจด้วยเหมือนกับเป็นความรู้สึกที่ข้างบนอยากจะให้เราพูดอะค่ะว่า คุณอย่ารู้สึกผิดในการที่คุณไปทำแบบนี้ค่ะ แล้วไม่ต้องเสียใจด้วย เพราะว่า เอ่อ คุณเหมือนไปตีเขาอะ มันทำให้ มันเป็น มันเป็นการที่กำจัดอสรพิษอย่างเงี้ยเลยอะค่ะ กำจัดอสรพิษสำ เอ่อ สำหรับพลังงานโดยรวมเนี่ยมันจะดีกับสังคมนะคะ ไม่อย่างนั้นน่ะเขาก็จะใช้พลังงานนี้แหละไปทำสิ่งไม่ดีต่อไป แล้วเขาจะแบบ ตัวใหญ่ขึ้น ตัวใหญ่ขึ้น เป็นมาร เป็นอสูรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันจะกำจัดยากอะนะ คุณต้องใช้พลัง เอ่อ คือ เราอยากจะใช้คำว่าเบื้องบนน่ะได้ส่งผ่านพลังงานดีๆอ่ะมาให้มาผ่านคุณ มาใช้ในการปราบคนเหล่านั้นน่ะ นะคะเพื่อนๆ ตัวเนี้ยนะ คือ เอ่อ คุณได้ไปแก้ปัญหาให้กับคนเหล่านั้นด้วย เพราะคนเหล่านั้นเขาไม่สามารถที่จะ แก้ปัญหาตัวเองได้ ไม่สามารถที่จะรู้ตัวได้ ไม่สา- ไม่สามารถที่จะตื่นรู้ awakening กับพลังงานตัวเองได้ เขากำจัดกิเลสตัวเองไม่ได้ คุณก็เลยต้องเป็นคนไป ให้บทเรียน ไปตี ไปช่วยเขากำจัดตรงนี้อะค่ะเพื่อนๆ แล้วมันเป็นผลดีกับส่วนรวมนะคะเพื่อนๆ นะ แล้วก็ตัวนี้ ตรงนี้ได้มาเป็น reverse นะคะ ตัวนี้คือ accept เอ่อ approaching นะคะ เอ่อ ตัวนี้ก็เป็นการเหมือนกับบอกว่า มาต่อจากอันนี้ด้วยนะ คือสิ่งที่คุณได้ผ่านมาแล้วตรงเนี้ย เอ่อ ผ่านการ การทำงานตรงนี้มาค่ะเพื่อนๆ แต่ตรงเนี้ย ตอนเนี้ยคุณจะต้อง ต้อง เอ่อ พาตัวเองเข้าสู่ความตื่นรู้ที่ยิ่งขึ้นไปนะคะ ต่อให้คุณจะผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นมาแล้วอะ ต่อให้คุณจะผ่านเหตุการณ์ตรงเนี้ยมาแล้วอะ แต่ว่า <coughs> โอเค คุณได้ตระหนักรู้แล้ว แต่คุณยังต้องมีการเข้าไปศึกษา แล้วก็ฟื้นฟูอารมณ์ของตัวเอง เพราะเราเชื่อว่านักรบทางจิตวิญญาณ หรือเพื่อนๆหลายคน หรือ เอ่อ ความเป็นโซเมทของคุณน่ะ คุณจะรู้สึกไม่ดีที่ต้องตีเขา ตีโซเมทของคุณ อะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ หรือว่าจะต้องตีคนใกล้ชิดที่คุณรู้สึกเป็นมิตรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้สภาวะจิตคุณก็มีความ มีความบอบช้ำแล้วก็เจ็บปวด มีความ อ่า เป็นแผลอะ เป็นแผลอยู่ในจิตคุณอะ คุณต้องกลับมาเยียวยาตัวเอง การเยียวยาตัวเองคือคุณต้องเข้ามาตื่นรู้ในตัวเองว่า แล้วก็มาย้ำจิต มาย้ำเตือนตัวเองด้วยว่า ต่อให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำอะมันถูกต้องอะ แต่คุณบาดเจ็บ หยิกเล็บก็เจ็บเนื้อนะคะเพื่อนๆ นะ แล้วก็เดี๋ยวเราขออ่านอันนี้ก่อนนะ อันนี้คือเป็น เอ่อ reverse คือ discovering นะคะ คือคุณได้ค้นพบ ค้นพบ เอ่อ ทั้งตัวเอง แล้วก็ค้นพบทั้งผู้อื่น คุณได้ค้นพบพลังงาน การ เอ่อ ทุกอย่างที่อยู่ในความสัมพันธ์ ทุกอย่าง ทุกคนที่คุณเข้าไปปฏิสัมพันธ์ แต่เราเชื่อว่าการตื่นรู้ การค้นพบของคุณน่ะ คือคุณค้นพบ แต่คุณยัง ยังเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้นน่ะ มาตื่นรู้ยังไม่ครอบคลุมอะค่ะ คุณยังต้องเอาประสบการณ์ตรงนั้นมา เขาเรียกว่าอะไรนะ มา catalyze อะ มา มา มาปรุงเพื่อที่จะให้คุณได้เข้าใจอีกอะ เอามา เอามา เอ่อ กำหนด กำหนดรู้มัน เข้าใจมันอีกอะ เพื่อที่จะ อ่า ตื่นรู้ในให้ อ่า further อะ คือในขั้นต่อไป ต่อไป ลึกลงไป ลึกลงไป อย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆ ซึ่ง อ่า เดี๋ยวเรามาอ่านตรงนี้ก่อนนะ เป็นยามานะคะ เป็น reverse คือสิ่งใดอะที่คุณเคยต้องตีเขาแรงอะ ตีคนเหล่านี้ที่คุณต้องไปปราบแรงอะ คือ tense ตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นต้องขอโทษเขาอะ ถ้าอะไรที่คุณทำผิดกับ กับคู่กรณีหรือคนในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะคนเดียวหรือหลายคน คุณก็ขอโทษเขา แล้วเราเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่ะ ได้ขอโทษแล้ว ถ้าตัวเองรู้สึกผิด เพื่อนๆหลายคนน่ะ ไม่ใช่คน ถ้าเป็นนักรบทางจิตวิญญาณ จะไม่ใช่คนที่มีอีโก้ จนไม่สามารถที่จะกล่าวคำขอโทษได้ ดังนั้น ถ้าคุณผิดอ่ะ คุณจะขอโทษ แต่ถ้าคุณไม่รู้สึกผิดอ่ะ เพื่อนๆจะไม่ขอโทษเลย เราเชื่อ เพราะเราก็เป็นคนแบบนั้น คือยึดถือความถูกต้องเป็นหลัก แม้ตัวเองจะต้องบาดเจ็บ อย่างที่บอกนะคะ หยิกเล็บก็เจ็บเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงคนรัก เราตีแต่เราตีด้วยความเมตตาปรารถนาดี แต่บางทีการตีมันต้องตีแรง เพราะว่าเราอาจจะพูด หรือตักเตือนไปแล้ว เขาไม่ฟังหรือเขาไม่เข้าใจ เขาเข้าใจแต่เขาไม่ทำตามหรือไม่ฟัง แล้วพอมันมีเอ่อผลที่ไม่ดีตามมา มันทำให้คุณต้องมาคอยนั่งแก้ไขพวก เอ่อผลพวงเหล่านั้น ซึ่งตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าคุณเจ็บ มันเป็นบาดแผลของการตัดสิน ที่คุณต้องเป็นผู้ตัดสินน่ะ แล้วคุณเจ็บ คุณเจ็บปวดในความรู้สึก ในทุกความสัมพันธ์ที่คุณต้องเป็นผู้ไปฟันดาบ ไปลงดาบ แล้ว คุณรู้สึกอยากขอโทษอะ แต่คุณขอโทษพวกเขาไม่ได้ เพราะเขาเป็นคนผิด ถ้าเราไปขอโทษคนผิด นั่นคือมันทำให้พวกเขาอะ เอ่อ มีความอีโก้อะ อีโก้ขึ้น สิ่งที่คุณต้องขอโทษตอนนี้ เรารู้สึกว่าคุณต้องขอโทษตัวเองนะ ขอโทษตัวเอง การขอโทษตัวเองอะ คือ มันเป็นการขอโทษตัวเองที่ เสียใจอะ ฉันทำได้เท่านี้ แต่คือคุณไปคิดอย่างเงี้ยว่า คือคุณเสียใจอะ คุณต้องขอโทษตัวเอง คุณต้องกอดตัวเอง การขอโทษบางทีมันไม่ใช่การ เอ่อ มันไม่ใช่การพูดขอโทษด้วยนะ การขอโทษตัวเองคือการกอดตัวเองนะเพื่อนๆ มันคือการกลับมาเยียวยาตัวเอง กลับมาทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น เพราะว่าเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เราทำอะ เพราะอะไร ดังนั้นต้องกอดตัวเองมากๆ ขอโทษตัวเองโดยการกลับมาดูแลตัวเอง กลับมากอดตัวเองให้มากๆ กลับมาเยียวยาตัวเองให้มันมากๆนะเพื่อนๆ อย่างเนี่ยไพ่นี้เลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าคุณไม่ ไม่กอดตัวเอง ไม่ขอโทษตัวเองอ่ะ การตื่นรู้ของคุณในขั้นต่อไปอ่ะ มันจะชะงักนะเพื่อนๆ แต่เรามาเปิดตัวนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้มนัสสา ambition คือคุณอ่ะมีความทะเยอทะยาน มีความทะเยอทะยาน มีความแบบมั่นใจในตัวเองอ่ะ คุณมีความกระหายในการเรียนรู้ในการทำงาน ซึ่ง ด้วยจิตของคุณน่ะ นักรบชาวแสง นักรบแห่งจิตวิญญาณ ไม่ว่าคุณจะแบบ ต้องไปช่วยเหลือเป็น soulmate หรือ twin flame หรืออะไรของคุณก็ตามอ่ะ คือคุณมีความลึกๆแล้วอ่ะ ก็เพราะคุณมีความกระหายในการทำหน้าที่ของคุณทางจิตวิญญาณนะคะเพื่อนๆ ไม่เฉพาะกับคนข้างนอกที่คุณไม่สนิทไม่รู้จัก แต่คุณซื่อสัตย์กับตัวเอง คุณมีความ เอ่อ ตื่นรู้กับตัวเองที่จะดำเนินไปในทางที่ถูกต้อง คุณมี ambition ในการที่จะอยู่กับหน้าที่ทรงไว้ซึ่งความถูกต้องของคุณในการทำความดีและในแสงสว่างของคุณ มันเลยทำให้คุณน่ะ ไม่ว่ากับคนใกล้ตัว ซึ่งคุณมีความรักหรือเมตตา คุณก็จำเป็นจะต้องลงดาบเขา เพราะคุณซื่อสัตย์กับหน้าที่กับแสงสว่างของตัวเอง แล้วก็มีความทะเยอทะยานที่จะทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็เพิ่มแสงสว่างของตัวเองให้มากยิ่งขึ้น ดังนั้นตรงเนี้ยมันเลยทำให้พวกคุณน่ะมีความเสียใจ แล้วก็อยู่กับพลังงานที่แบบกลับไม่ได้ไปไม่ถึง ตื่นรู้แต่ก็ยังไม่สุด แล้วก็รักษาบาดแผลตัวเองอยู่ตอนนี้ค่ะเพื่อนๆ เอ่อ คุณต้องมั่นคงในความรู้สึกของตัวเองมากๆนะ เพราะว่า เอ่อ ด้วยความรู้สึกผิดของคุณในสิ่งที่มันไม่ควรจะรู้สึกผิดอ่ะ มันเป็นการดึงรั้งฉุดไม่ให้คุณตื่นรู้มากยิ่งขึ้น คือคุณสามารถตื่นรู้ได้แหละจากพลังงานไม่ดีอ่ะ แต่มันไม่จำเป็นเพื่อนๆ มันไม่จำเป็นนะ มันบางทีมันจะทำให้พลังงานคุณถอย อันนี้เป็นวายุนะคะ คือ invisible support คือเหมือนอยากบอกว่า เอ่อ เขามาบอกว่าคุณน่ะได้ชนะแล้วนะ คือมันมีการ เอ่อ ยอม คนที่เป็นฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำต่อ ต่อ ต่อกิเลสของพวกเขาอะ พวกคุณต้องมาปราบอะ พวกเขาถึงจะเพลี่ยงพล้ำ เขาถึงจะรู้ว่า เอ่อ บทเรียนของกิเลสของเขาเป็นยังไง เพราะเขาไม่สามารถเอาชนะกิเลสตัวเองได้ คุณถึงต้องมาปราบ คุณมาปราบตอนเนี้ย คุณก็รู้สึกพ่ายแพ้ในใจตัวเอง บาดเจ็บตัวเองเหมือนกัน ดังนั้นธงขาวเนี้ยคือมันเป็นการยอมแพ้ คือคุณเองก็ยอมแพ้ แต่ไม่ได้ยอมแพ้แบบ ยอมแพ้พวกเขานะ คุณยอมแพ้ต่อ ต่อความโศกเศร้าเสียใจอ่ะ มันเป็นผลปะทุจากที่คุณต้องไปช่วยพวกเขาไปปราบพวกเขา คุณต่อสู้ แต่ข้างในคุณรู้สึกแพ้ในตอนเนี้ย เพราะว่าคุณ เอ่อ มันเป็นพลังงานผลกระทบอ่ะ จากการฟันดาบของคุณลงไป แต่เบื้องบนอ่ะ อยากจะมาส่งข่าวมาบอกเลย ขี่ เอ่อ ทรงพาหนะมาบอกเลย เพื่อจะบอกว่าพวกคุณน่ะได้รับการ support จากเบื้องบนอยู่นะ จากพลังงานดีๆ ครูบาอาจารย์ หรือแม้แต่จักรวาลอะไรก็ตามอ่ะ เพื่อที่จะ support ว่าคุณน่ะมาได้ มาได้ถูกทางแล้ว คุณอย่ารู้สึกแพ้ อย่ารู้สึกโศกเศร้าต่องานที่คุณได้ทำไปโดยการปราบพลังงานที่ไม่ดี หรือไปให้บทเรียนกับคนที่ คนที่ เอ่อ คนไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ หรือคนที่มีพลังงานไม่ดี คือคน คนนั้นน่ะลึกๆเขาเป็นคนดี แต่เขามีพลังงานไม่ดีมาครอบงำ ทำให้เขากลายเป็นคนไม่ดี สิ่งที่คุณไปปราบอ่ะ คุณปราบพลังงานไม่ดีในตัวเขา เพื่อให้พลังงานดีๆของเขาได้เติบโตและเบ่งบานนะคะ เพื่อนๆ นะ ตัวเนี้ย แล้วก็สิ่งที่เบื้องบนจะบอกไปสุดท้ายนี้ก็คือ เอ่อ คุณน่ะ ตอนเนี้ยคือ สิ่งที่คุณทำไปอ่ะ มันเลยทำให้ผลบุญเนี้ย มันจะทำให้คุณมีความเจริญเติบโตก้าวหน้าในทางโลกยิ่งขึ้น อ่า ในทางธรรมเองก็เหมือนกัน แล้วก็คุณน่ะทำหน้าที่เหมือน เหมือนท่านท้าวกุเวรน่ะ คือ เป็นผู้พิทักษ์ทรัพย์ พิทักษ์พลังงานดีๆ แล้วก็ปราบสิ่งไม่ดี ปราบพลังงานไม่ดีอะนะคะ เพื่อนๆ ตัวเนี้ยนะ ก็คลิปนี้จะจบไปด้วยเท่านี้นะคะ เป็นคลิปที่มายืนยัน พลังงานของพวกคุณในสิ่งที่พวกคุณทำนะ ว่าสิ่งที่พวกคุณทำอ่ะมันถูกแล้วนะคะ ให้รักษาพลังงานดีๆของตัวเองเอาไว้ แล้วก็อย่ารู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่ทำลงไป มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและดีแล้ว เหมาะสมถูกเวลาแล้วนะคะเพื่อนๆ จะให้ช้าไปกว่านี้ก็ไม่ได้ เพราะคนเหล่านั้นก็จะ เติบโต เป็นมารต่อไป เป็นอสูรร้ายต่อไปนะคะ แล้วก็ เอ่อ จะให้ เร็วไปกว่านี้ก็ไม่ได้ เพราะว่า เอ่อ เหมือนกับ มันต้องถึงเวลาตีเหล็กต้องตีตอนร้อนนะคะ ต้องให้เขาได้ ได้พบเจอ กับ เอ่อ อีโก้ของตัวเอง ให้เขาได้อยู่ในจุดที่อีโก้กำลังสูงพอที่พอตีปุ๊บแล้วเขาจะเจ็บพอที่เขาจะได้เรียนรู้นะคะเพื่อนๆนะ คลิปนี้ ก็มา มาเป็นการแบบเยียวยาเพื่อนๆด้วย แล้วก็มากอดเพื่อนๆนะคะ มา มาช่วย support พลังงานของเพื่อนๆ ไม่ให้ down ไปกว่านี้ แล้วก็เพื่อให้เพื่อนๆสามารถที่จะส่งพลังงานดีๆ แล้วก็ตื่นรู้ไปในแบบว่า step ต่อไปนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ ถ้าคิดว่ามีเพื่อนคนอื่นคนไหนที่เหมาะกับพลังงานคลิปนี้ก็กดแชร์ไปให้เขานะคะ แสดงความ ปรารถนาดีนะคะ แล้วก็ถ้าคิดว่า อยากจะได้รับคลิปดีๆจากเอ่อเราหรือว่าให้เราเป็นสื่อกลางในการส่งพลังงานดีๆให้เพื่อนๆอีกก็กด subscribe ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบไปด้วย ตรงนี้นะ ขอให้มีความสุข แล้วก็สามารถพลังงาน ต่อยอดพลังงานดีๆของตัวเองต่อไปได้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ